สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจไม่น้อยเลย นั่นก็คือ Honda HR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นที่ Honda Refresh ปรับโฉมใหม่ปรับสเปคเติมเทคโนโลยีเข้ามาให้ทันสมัยมากขึ้น วันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะเครื่องยนต์ภายในฟีเจอร์เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยราคาและเปรียบเทียบกับคู่แข่งให้คุณเข้าใจภาพรวมแบบราบรื่นเหมือนกำลังฟังเสียงบรรยายเลยครับ ตอนแรกเมื่อมองจากภายนอกคุณจะเห็นว่า HR-V สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูมีความเฉียบคม มีเส้นสายที่คมขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งความเรียบหรูในส่วนด้านหน้าโฉบขึ้นเส้นไฟเลดและกระจังหน้าได้รับการออกแบบให้กว้างและดูกลมกลืนมากขึ้น ไม่ดูแข็งหรือแบ่งชัดเป็นสองส่วน ฝาปิดกันชนด้านล่างถูกแต่งให้ดูเรียบขึ้น ลดความอวบ ที่เคยมีตกแต่งด้วยลายเส้นที่ดูสปอร์ตผสมกับความหรูที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของ Honda ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบแถบยาวเชื่อมกลางดูโมเดิร์นขึ้น และกันชนท้ายถูกออกแบบให้เสมอกับตัวรถ ไม่นูนออกมามากทำให้ภาพรวมของตัวรถดูสปอร์ตและสง่าขึ้น ในรุ่นสูงสุดอาจมีล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายประณีตตัดกับสีตัวถังให้ดูลงตัวมากขึ้น เมื่อเข้าสู่ตัวเครื่องยนต์ HR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร DOHC i-VTEC แบบ สี่ สูบ ซึ่งให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ประมาณ หรือราวๆเทียบเป็นหน่วยมาตรฐาน ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที ซึ่งช่วยให้การขับเคลื่อนลื่นไหล ไม่กระตุกในรุ่นบางรุ่นมีการรองรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มการเกาะถนนในโหมดลุยหรือทางลื่นได้ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสำหรับการใช้งานทั่วไปในเมืองและทางไฮเวย์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจ โดย HR-V รุ่นนี้ให้ค่า เอ็ม พี จี ประมาณ ยี่สิบหก ล้านไมล์ต่อน้ำมันในเมืองและ สามสิบสอง ไมล์ทางทางไฮเวย์ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าปกติ ซึ่งในภาคขององค์การใช้งานจริงอาจมีความต่างบ้างตามสภาพถนนและพฤติกรรมการขับ ในส่วนของห้องโดยสารภายใน HR-V สองพันยี่สิบหก มีการจัดวางที่นั่งให้มีพื้นที่ใช้สอยใหญ่ขึ้น เบาะหลังสามารถพับแบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของเมื่อพับเบาะแล้วว่าจัดได้เนื้อที่ราว ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ลูกบาศก์ฟุต ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พื้นที่สัมภาระด้านหลังแม้ในสภาพปกติก็เพียงพอที่จะใส่สัมภาระกลางๆได้อย่างสบายความใส่ใจในรายละเอียดเช่นการตกแต่งวัสดุที่ดีการเดินตะเข็บที่เรียบร้อยการเลือกวัสดุนุ่มในจุดสัมผัสช่วยให้รู้สึกพรีเมียม รุ่นสูงสุดอาจมีเบาะหนังพร้อมที่นั่งผู้ขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางรวมถึงหลังคาเปิดปิดแบบพาโนรามาหรือซันรูฟเพื่อเพิ่มอากาศและแสงสว่างให้กับห้องโดยสาร นอกจากนี้มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ มาตรวัดแบบดิจิทัล ปุ่มควบคุมระบบมัลติมีเดียบริเวณคอนโซลกลางที่ใช้งานได้ง่าย ช่องชาร์จ ยู เอส บี หอลายจุด และการเชื่อมต่อไร้สายเช่น Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เมื่อพูดถึงเทคโนโลยี HR-V สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น เช่นหน้าจอสัมผัส ทัชสกรีน ขนาด เก้า นิ้วเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในทุกรุ่นเลย ไม่ต้องรอเฉพาะรุ่นสูง พร้อมระบบเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger รวมถึงระบบช่วยขับ Honda Sensing ที่ครอบคลุมชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถเบนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Information และระบบตรวจจับรถขณะถอยหลังข้าม Cross Traffic Monitor มีฟังก์ชันเสริมเช่นโหมดการขับขี่ Econ Normal Snow หรือโหมดอื่นตามรุ่น Hill Start Assist และระบบเบรกจอดไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันเบรกโฮ ด้านความปลอดภัย HR-V สองพันยี่สิบหก ใส่ระบบความปลอดภัยครบครันทั้งโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบให้ดูดซับแรงชน ฟีเจอร์ช่วยเบรกเมื่อเกิดการชน Collision Mitigation Braking System ระบบเตือนและช่วยเบนรถเมื่อล้ำเลน Road Departure Mitigation ระบบควบคุมเสถียรภาพและป้องกันลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist รวมถึงจุดยึดเบาะ ISOFIX สำหรับเบาะเด็กจุดถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบเตือนแรงดันลมยางเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกอุ่นใจยิ่งขึ้นเมื่อใช้รถในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล มาดูเรื่องราคากันบ้างสำหรับตลาดสหรัฐ HR-V รุ่นเริ่มต้นมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่น อี เอ็กซ์ แอล ราคาสูงสุดราว สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่ในตลาดบ้านเราคงจะต้องรอดูการนำเข้า หรือประกาศราคาจาก Honda ประเทศไทยว่าจะตั้งราคาในระดับใดซึ่งน่าจะอยู่ใน segment เอส ยู วี ขนาดกลางเล็กที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบเทียบเคียงกับรถในกลุ่มเดียวกัน ว่าแล้วเรามาเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม เอส ยู วี ขนาดเล็กหรือกลุ่ม Subcompact กันหน่อยจุดเด่นของ HR-V คือความสมดุลระหว่างดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยเมื่อเทียบกับรถคู่แข่งอย่าง Toyota Corolla Cross หรือ Hyundai Venue หรือ Kia Seltos แล้ว HR-V อาจมีสมรรถนะเครื่องยนต์ไม่หวือหวาเมื่อเทียบกับรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ หรือรุ่นที่เน้นสมรรถนะสูงแต่ HR-V จะได้เปรียบในแง่ของความราบรื่น ความน่าเชื่อถือเทคโนโลยีช่วยขับและความสมดุลระหว่างการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล อีกทั้งระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่มีให้เลือกบางรุ่นทำให้ HR-V มีความได้เปรียบเมื่อต้องเจอสภาพถนนที่ลำบากบ้าง ในขณะที่ Corolla Cross รุ่นทั่วไปอาจขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียว ส่วน Venue และ Seltos บางรุ่นอาจไม่มีระบบความปลอดภัยครบเท่า HR-V รุ่นสูงสุดเรื่องชื่อเสียงของแบรนด์ Honda ก็เป็นจุดขายที่คู่แข่งอาจลำบากจะสู้ ในด้านจุดที่ HR-V ต้องระวังคือสมรรถนะอาจไม่โดดเด่นมากนักหากใช้งานแบบเร่งหนักบ่อยๆ บางคนรีวิวว่าระบบเร่งอาจรู้สึก ช้าหน่วง เมื่อคนขับกดคันเร่งลึกๆ โดยเฉพาะเมื่อต้องลากน้ำหนักหรือมีผู้โดยสารเต็มคัน บางเสียงในเว็บบอร์ดก็บอกว่า ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ของ HR-V อาจใช้เวลาอยู่ในช่วงกลางๆ ไม่ได้เร็วโดดเด่นมากนัก แต่ในภาพรวมสำหรับการใช้งานจริงในเมืองและเดินทางไกล ถือว่า HR-V ทำได้ดีและได้เปรียบในเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยและความนุ่มนวล ถ้ามองกันครบแล้ว HR-V สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและชื่อเสียงแบรนด์ ถ้าคุณชอบรถที่ให้ความสมดุลไม่ได้เน้นแรงจัดจ้านแต่เน้นขับได้สบายใช้ได้ในชีวิตประจำวัน HR-V รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าลองดูทีเดียวครับ